นี่ฮะดูให้ชัดๆ ปฏิทินครั้งแรกครับของเหล่าซุปตาช่องวันสามสิบเอ็ดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
สวยอ่ะ
ของแท้นะครับนี่คือเดือนพฤศจิกา
อ่ะคุณตั้งใจเปิดหน้าที่มีแต่น้องผู้หญิงไว้เลยอะเนาะ
ฮะ เอาไม่ใช่จะให้ดูว่าของแท้เป็นแบบนี้และดูของปลอม
เออ อ๋อ อ๋อของปลอมไหน
ของปลอมด้านหลังครับฮะนี่ฮะ
อ๋อเอ้ยเขามีทำเลียนแบบกันด้วยเหรอคะ
อันนี้นี่ ของแท้เดือนธันวาคมครับ
อ่ะดูของแท้ก่อนเออ
ของแท้เดือนธันวามีห้าหนุ่มพระเอกสุดฮอตของช่องวัน
ห้าคน อ่ะแล้วมาดูของปลอมกันบ้างค่ะ
ครับผมมีเจ็ดหนุ่มครับ
เจ็ดหนุ่ม
ครับ
แล้วเป็นแถวหน้าของช่องวันเหมือนกันนะคุณจริงๆแล้วอ่ะ
แล้วก็ แล้วก็ดูกล้ามนี่มันจะแปลกๆไปหน่อย
อ่า
นะฮะแต่แต่ยืนยันว่านั่นคือพระเอกอีกสองท่านของช่องวันนะครับ
ไม่ทราบตั้มกับโดมไปเอาหุ่นใครมาคะเพราะว่าหุ่นหุ่นเดียวกันนะดิฉันดูจากสีของเอ่อหัวนม
ผมรู้ครับ
ค่ะ
หุ่นของตั้มสุทนครับ
อ๋อเหรอ
ตั้มเดอะสตาร์สิบ
เหรอ
ใช่ครับเขาไปเอาหุ่นเขามาเออ
อ๋อ คือมันยังไงเหรอตั้มมันมันมันเป็นยังไงอะตั้ม
นั่นน่ะสิ
เราถึงต้องทำปฏิทินปลอมขึ้นมาคือตอนนี้หลายคนเขากำลัง happy กันมากๆว่าแบบอุ้ยได้ไปดาวน์โหลดกระแสตอบรับดี
ใช่โอ้ย สาวสวยก็มาด้วย
อ๋ออยู่ในแก๊งผู้หญิงด้วยเฮ้ยความสามารถเขาเยอะจริงๆคุณ
โอ้โห
เออคือคุณผู้ชมค่ะคือตั้มวราวุธอ่ะเขาโพสต์ใน ไอ จี นะภาพที่เอามาให้ดูเนี่ยว่าเป็นของปลอมเนี่ยแล้วเขาบอกว่าผมมาดาราแถวหน้าของช่องวันปีนี้ขึ้นแท่นทั้งพระเอกนางเอกจัดไปสองเซตเลย
ฮะ นี่ นะทั้งที่ตัวเองเนี่ยก็มีอยู่เซตอื่นแล้วแต่ขออยู่ในเซตนี้ด้วยครับงานนี้ครับเหล่าศิลปินดาราของช่องวันสามสิบเอ็ดเข้าไปเม้นต์กันเพียบเลย
ค่ะ ค่ะ
รวมไปถึงมีผู้บริหารเข้าไปเม้นต์ด้วยแล้วแท็กหาคุณบอย
ค่ะ
นะคุณบอยถกลเกียรติวิรวันครับไม่รู้ว่างานนี้เนี่ยนะฮะจะมาเรียกเก็บค่าลิขสิทธิ์หรือเปล่าเพราะว่า อันเนี้ยมันเป็นปฏิทินปลอมนะตั้มวราวุธนะ
เออ
ของจริงเนี่ยกระแสตอบรับดีมากๆใครอยากได้เข้าไปดาวน์โหลดได้นะฮะในเว็บไซต์นะครับ one สามสิบเอ็ด ดอท เน็ต นั่นเองนะครับ
สวยมากโอ้โหภาพปังทั้งนั้นเลยอ่ะคุณผู้ชมแต่ละเดือนรับรองทั้งปีหกห้าคุณไม่เบื่อเลย
โอ้สวยนะ ใช่ ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเข้าไปดาวน์โหลดกันได้ย้ำอีกที ดับเบิลยู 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 ดอท วันสามสิบเอ็ด ดอท เน็ต นั่นเองหรือว่า Facebook ของวันสามสิบเอ็ดก็ได้
ใช่ครับช่องทางไหนก็ได้ดาวน์โหลดของดีของถูกลิขสิทธิ์รับรองว่าสวยปังทุกเดือนอย่างแน่นอน